ค่ะก็สวัสดีนักเรียนนะคะ นักเรียนอาจจะสงสัยว่าเออปุ่มเหงือกมันอยู่ตรงไหนนะคะอ่าปุ่มเหงือกนะคะ ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ นักเรียนเอาปลายลิ้นนะคะ ไปแตะตรงที่นูนๆนะคะ อยู่ตรงขอบฟันนะคะ ที่มันเป็นนูนๆอ่ะเราเรียกว่าปุ่มเหงือกนะคะอ่าลองลิ้นไปแตะดู เงี้ย แล้วออกเสียงรอ ที่คุณครูบอกว่าให้นักเรียนนะคะ ออกเสียงรอเรือสามครั้งนะคะ ก็ให้นักเรียนรัวแบบนี้ค่ะ รอ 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 ใครทำได้ยาวก็ลองทำมาดูค่ะ รอ เปล่งเสียงเป็นเสียงรัว เมื่อเริ่มต้นจะเปล่งเสียงนะคะ ปลายลิ้นจะยกขึ้นไปใกล้ปุ่มเหงือกมากที่สุด ลิ้นจะอยู่ในลักษณะตั้งขึ้น เมื่อเปล่งเสียงนะคะ ความรุนแรงของลมในช่องปากที่ออกสู่บริเวณภายนอก จะทำให้ปลายลิ้นเกิดการสั่นสะบัดหรือรัว ขณะเปล่งเสียง เส้นเสียงเกิดการสั่นสะเทือน เสียงที่เปล่งออกมาจะเป็นเสียงรัว เกิดที่ปุ่มเหงือกนะคะอ่านักเรียนนะคะ เอาลิ้นนะคะ ไปแตะที่ปุ่มเหงือกนะคะ ด้านบนนะคะ ที่มันแข็งแข็งนูนๆนะคะ จากนั้นยกปลายลิ้นขึ้นค่ะ แล้วออกเสียง รอ รอ เอาละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ภารกิจของนักเรียนนะคะ ก็คือจะต้องอ่านนะคะ ตัวอย่างแบบฝึกอ่านออกเสียงรอ อ่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ รา ริ รี รีบ รับ รน รัก รูป ร่าง เรือ เรีย รวย รุ่ง เรื่อย ราบ เรียบ อ่ะ นะคะ นักเรียนนะคะ ฝึกแล้วก็อัดคลิปส่งคุณครูมาค่ะ